น้านารีสวัสดีค่ะ คลิปนี้จะทำบัวลอยเผือกที่เน้นเผือกค่ะ จะได้กินทั้งแกงบวชเผือกและบัวลอยไปพร้อมๆกัน หอมเผือกมาก แป้งบัวลอยนุ่มๆ ไปดูวิธีทำค่ะ จะแบ่งเผือกออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่1จะนำไปนึ่งเพื่อใช้นวดแป้ง ส่วนที่2หั่นชิ้นเล็กลงมาหน่อย นำไปนึ่งพร้อมกัน จะนำลงไปใส่ในน้ำกะทิของบัวลอย นึ่งพร้อมกันเผือกชิ้นเล็กก็จะสุกก่อน ใช้เวลานึ่ง10 นาทีก็ให้ยกลงมาก่อน ส่วนชิ้นใหญ่ที่ใช้นวดแป้งให้นึ่งต่ออีก5 นาทีค่ะ นึ่งครบเวลาแล้วเผือกจะสุกนิ่มแล้วค่ะ ใช้ช้อนส้อมกดลงไปให้เผือกละเอียด พอเผือกคลายความร้อนลงให้นำแป้งข้าวเหนียวใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วหยอดน้ำกะทิลงไปสักเล็กน้อยก่อนเพื่อจะได้นวดแป้ง น้ำกะทิอย่าเพิ่งใส่ลงไปมากนะคะ ขยำแป้งกับเผือกให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ค่อยๆหยอดน้ำกะทิไปเรื่อยๆ นวดไปจนแป้งเข้ากันเป็นก้อนแล้วก็ไม่ติดมือแล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปนำแป้งข้าวเหนียวมาเกลี่ยกระจายให้ทั่วถาดเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นจะปั้นแป้งบัวลอยกันเลย ปั้นกลมๆขนาดจะเล็กใหญ่เนี่ยตามต้องการได้เลยนะคะ กว่าจะปั้นเสร็จก็ใช้เวลาพอสมควร ระหว่างที่ปั้นแป้ง จะสังเกตว่าแป้งที่นวดด้วยน้ำกะทิ ไม่ต้องใช้ผ้าคลุมเลยค่ะ แป้งจะแห้งช้ากว่านวดด้วยน้ำเปล่า และการใช้น้ำกะทินวดแป้งเนี่ยแป้งจะนุ่มและก็หอมด้วยนะคะ ปั้นแป้งเสร็จแล้วก็ไปทำน้ำกะทิกันต่อเลยค่ะ นำน้ำกะทิตั้งไฟแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ตามด้วยใบเตย พอน้ำกะทิเริ่มร้อนก็ให้ใส่เผือกนึ่งตามลงไป รอให้กะทิเดือดต้องคอยคนเพื่อไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ จนน้ำตาลละลายก็ปิดไฟค่ะ ไปต้มบัวลอยกันต่อค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เม็ดบัวลอยลงไป ใส่พอสมควรค่ะ ไม่ต้องให้แน่นเกินไป เดี๋ยวเราจะต้มรอบใหม่ได้ รอสักพักพอบัวลอยลอยขึ้นมาก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็นำไปใส่ลงไปในน้ำกะทิได้เลยค่ะ ต้มบัวลอยไปจนหมดค่ะ ต้องเขย่าให้สะเด็ดน้ำทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะนำมาใส่ในน้ำกะทิ เสร็จเรียบร้อยค่ะ บัวลอยเผือกหอม แป้งนุ่ม เผือกเน้นๆ หวานมัน ทำกินกี่ครั้งก็อร่อย ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ